พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณมานาซี โมฮันตี โอริสาอินเดีย ในหัวข้อเรื่อง แข็งแกร่งกว่าแต่ก่อน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ ข้อเจ็ดถึงสิบหก และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ ข้อสิบหก เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน คุณมานาซี่โมฮันตีเป็นพยาน
ดิฉันกำลังขับรถไปรับลูกสาวจากโรงเรียนกลับบ้าน พวกเราต้องเจอกับสถานการณ์รถติดอันเนื่องมาจากงานซ่อมบำรุงถนน ดิฉันไม่พอใจจึงบ่นว่า คนงานพวกนี้ไปทำอะไรกันที่ถนน นี่ขุดหลุมใหญ่รถผ่านไม่ได้แล้วนะ ลูกสาวของดิฉันตอบคำบ่นของดิฉันว่า แม่คะ ถ้าพวกเขาไม่ขุดดินแล้วจะสร้างใหม่ได้อย่างไรคะ คำตอบของลูกสาวทำให้ดิฉันคิดว่าชีวิตคริสเตียนของเรามีความคล้ายคลึงกับเรื่องนี้ เมื่อเราผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากและฤดูกาลอันเลวร้าย เรารู้สึกว่าหัวใจของเราได้แตกสลายเป็นเสี่ยงๆในช่วงเวลานั้น เรามักจะตั้งคำถามใส่พระเจ้า โดยลืมไปว่าในความพังทลายที่เกิดขึ้นนั้น พระเจ้ายังสามารถหล่อหลอมและสร้างเราขึ้นใหม่ ท้ายที่สุด พระองค์ทรงนำเรากลับสู่เส้นทางที่เราจะเดินต่อไป พระเจ้าจะทรงสร้างเราใหม่ให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ประสบการณ์ของเราจะกลายเป็นประจักษ์พยานเพื่อคนอื่นๆ จะมีความหวังเช่นเดียวกับเรา แม้จะรู้สึกเหมือนว่าในเวลานี้ หัวใจของเรากำลังจะแตกสลาย แต่พระเจ้าก็ทรงสร้างเราใหม่เสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ประสบการณ์ได้สอนให้ข้าพเจ้าเข้มแข็งในทางความเชื่อ และสามารถให้ความหวังแก่ผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อคนงานก่อสร้าง ข้าแต่พระเจ้า โโปรดสร้างข้าพระองค์ทั้งหลายให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายล้มเหลว ขอทรงประทานความหวังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ดังเช่นที่ทรงสอนให้อธิษฐานดังนี้ว่า ข้าแต่พระบิดา ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆวัน ขออย่าทรงนำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ